ใส่แทนกันเลย
ลงล็อกนะ
ที่ตัวนี้ใหญ่มากครับลองล่าง
ปั๊มน้ำ
ใหญ่เพราะตัวนี้มันเล็กจริงๆดันได้นะครับแต่ว่า
อันนี้จะปรับระดับได้
ครับครับตัวนี้ใส่ได้ ได้ครับลองดันดันเลยครับพอได้อยู่ครับ ครับมันก็จะแน่น
มีปัญหาเนี่ยพายุมาก็ปลิวเหมือนเดิม
แต่ตอนนี้มันโดนบีบบีบมาเยอะหน่อยครับ
โดนด่าด้วย อย่างนี้ก็เรียกว่าช่างหรือว่า
อย่าไปฝืนมันเลยงั้น
ใส่
ตัวนี้มันคนละตัว
ใส่ให้ให้ดูว่ามันใส่มันต้องลง
ไม่ใช่ท่านตัวกลาง
ใช่ครับ
อันนี้ตัวปรับระดับ
ถ้าเราซื้อแผงเองไม่เท่าไหร่ เราก็ไปดูเปิดเปิดไปเปิดสเปคมันนะครับว่าระยะความสูงของ
ผมจะลองแก้
เท่าไหร่
นี้ก่อนนะ แล้วว่าจะได้
พี่จะลองลอง
มันร้อนได้พี่มันเหล็กมันถูกบีบ
เอาตัวนี้เข้าไป
หรือไม่ก็ถ้าไม่ดูเราก็ใช้ตัวนี้แทน
ใช่
จะลองมา
ไปวางติดหลังคามันร้อน
อ๋อแบบนั้นนะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวผมลองวิธีนี้ก่อน ว่ามันได้ไหม
ใช่ไหมรถไฟบ้านเลย
ขึ้นไหมถ้าไม่ขึ้นจะได้ย้ายแผง
ขนมตรงนี้นี่กินได้แล้วผมกินได้แล้ว ครับตอนนี้กระแสไฟวิ่ง
อ้าวอันนี้ก็น่ากินแล้วเนี่ย
วิ่งมาแล้ว ใช่ไหมครับ
ช็อกโกแลตชิพ
มาเนาะ
สองร้อยกว่า
ครับกระแสไฟมารอนี่แล้วครับ
ใบกระท่อมลดน้ำตาลได้
บางทีมันช็อตผมไม่อยากจะช็อต ครับอันนี้เราก็เสียบโซลาร์เซลล์ครับ ครับเสียบโซลาร์เซลล์เลยครับอันนี้บวกใช่ไหมครับ
ครับบวกครับ
บวกเสียบบวกนะครับบวกเส้นบน
บนครับ
เส้นบน เส้นล่างครับ อันนี้พร้อมใช้งานแล้วครับ
ใช้ได้เลย
ครับตัวนี้ปิดกุญแจเลยครับ
ทำไม
โจ้ครับนั่น ยัง
สักครั้งมันจะขึ้นครับ
แต่ครั้งนี้มันไม่ขึ้น
อีกสักพัก
มืดพอดี
แล้วมันขึ้น
เขาตั้งไว้
ไฟ
หน้ามาแล้ว
รอหกรอหกสิบวิครับ
อืมเรา รันรันรัน รันรัน
รันระบบ
ของดีก็ต้องนานหน่อย
เอากาน้ำร้อนต้ม
ลอง
เสียบ
ไม่มีปลั๊กก็ใช้งาน
ไม่ได้แปลงปลั๊ก
เดี๋ยวจิ้มนั่นเลย มีสวิตช์เปิดด้วย
ยิ้ม
เอาดับแล้ว
มันไม่ดับครับมันไอตัวตัวมันดับไปเฉยๆครับ
จับไฟครับ
ครับลองกดดูเลยครับ
เออ
อันนี้คือนี่ setting รอจนไฟกว่าสีเขียวจะนิ่งครับ
ถ้ามันต่อผิดก็จะขึ้น fault ใช่ไหม
ไฟตรงนี้ได้ เก้าสิบโวลต์นะครับ โอเคครับเรียบร้อย ติดแผงเรียบร้อย ขอบคุณที่รับชมครับ เป็นแบบฝึกหัดทำโซล่าเซลล์ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ